เฮ้ยอะไรกัน นี่มาที่ไหนเนี่ย ละความภาพจำล่าสุดในหัวฉันนี่ฉันอยู่บนเครื่องบินไม่ใช่เหรอ เอาแล้วทุกคนหายไปไหนอ่ะ ฉันมาทัศนศึกษาเรื่องศึกษาสัตว์นี่ ทุกคนหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยจริงสิตอนนั้นเครื่องบินเราตกนี่นา อุ้ยแล้วทุกคนจะเป็นไรวะเนี่ย เราต้องออกตามหาทุกคนไหนๆก็ไหนๆละจะมาศึกษาเรื่องสัตว์ป่า งั้นก็เนี่ยเต็มไหม เราจะมาศึกษาด้วยตัวเองตอนนี้ทั้งมือเราก็มีติดอยู่กล้องอันเดียว อุ้ยนั่นนกอะไรอีมูเหรอไม่รู้ไม่สน ครับโอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft นะครับ ผมตามในเรื่องครับเราตกเครื่องบินนะครับ แล้วก็พลัดหลงกับคนอื่นเราต้องมา เอาชีวิตรอดนะครับในป่าวุ เพิ่งเคยเห็นจระเข้ปีนต้นไม้ได้ อันนั้นจระเข้เหลืออะไร โอ้สองตัว alligator กับจระเข้ อันนั้นจระเข้อันนี้ alligator ดูออกเลยดูหน้ามัน ไปชั้นดีกว่า อุ้ยน้องเม่นเต็มเลยอุ้ยลูกเม่น อุ้ยลูกเม่นน่ารักจังเจอไหมครับภาพมันก็จะแปลกๆหน่อยอุ้ยเสือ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  ด้านนี้มีจระเข้ด้านนู้นมีเสือเอาไปทางไหนดีเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไร hummingbird Hummingbird โอ้โหอยู่อ๋อจระเข้เต็มเลย เราไปทางอื่นกันดีกว่า โอ้ตาย อ๋อเสียงเดินเมื่อกี้เป็นของน้องกบนี่กบ โอ้แม่มดแมงมุม creeper ไปทางอื่น ใครมันขุดเลยทำไมได้ยินเสียงขุดแปลว่าต้องมีตัวตุ่นแน่เลยเมื่อกี้ อันนี้โล แล้วใครมาขุดเนี่ยขุดเต็มเลย เฮ้ยได้ยินเสียงขุด เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไร ตัวอะไรวะ มีตัวอะไรอ่ะ อ๋อน้องตุนอุ้ยมดเต็มเลย ตีมด ตาย นี่น้องตุน
ฟาร์มเบอร์รี่ฟาร์มเบอร์รี่ฟาร์มมันให้หนักๆเลย
ตกแค่นี้ตาย <gasps> วายนูบ โอเคผมขอโทษพี่ไปละ เก่งจริงก็เข้ามาดิ เอาเนื้อแม่ค่า ไอ้กระต่ายน้อยเอาเนื้อแม่ค่าโอเค มาดีครับ เฮ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยคิดว่าเก่งมากก็เข้ามาเก่งมากก็เข้ามา เอาของดรอปหายไปไหนวะ อุ้ยอันนี้ทำอะไรอ่ะลึกมาก เฮ้ยนั่นใช่น้องเอ็กซ์ลอตปะ ที่ทุกคนเขาตามหากันไหนไหนเข้าไปดูดิ ใช่จริงด้วยนี่ที่ทุกคนเขาตามหากัน นะ
คิ้วเก่ามากเข้ามาเบอร์รี่อ่ะคิ้วเก่ามากเข้ามาทุบเดียวก็ตายแล้ว เลิกหอนสักทีกวาง
อุ้ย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 มีความสุขใต้นี้ต้องมีตัวอะไรสักอย่าง อุ้ยแซลมอน อ๋อเบอร์รี่ เก่ามากเข้ามาเลยฮะ แกทำร้ายฉันเหรอฮะ ล่างตรวจสอบว่าลงไปดู มันมีอะไรเปล่า ไม่มีอาหารเลยเราไม่เอาแซลมอนเราเป็นคนรักสัตว์ อุ้ยแหลก เอ้ย อุ้ยหมู่บ้านคน ผมเจอหมู่บ้านคนแล้วนั่นไงใช่หรือเปล่านะ หมู่บ้านคน โอเคค่ำคืนนี้เราก็ต้องวิ่งไปอย่างเดียวสิ โอ้โห โอ้โห นี่ครับเพียงแค่ผมใช้คำสั่งนี้นะครับซอมบี้ทุกตัวมันก็จะตายไปหมดนะครับ ปิ้ง วายพวกนู อุ้ยคนเยอะดีนี่งั้นก็ปล้นดีครับรออะไรคิปเปอร์เก่ามากเข้ามา เก่ามากก็เข้ามา เก่ามากก็เข้ามา เก่าเหรอฮะ ของไม่ drop ด้วยเยี่ยม เอาขอโอเคเนื้อวัวขอบคุณจ้ะ วิเดชผู้ใจดีทั้งหลาย ได้เวลาปล้นแล้วเว้ย ไอ้พวกสงบก็นั่งลงไป เดี๋ยวพี่จะปล้นให้หมดตูดเอง ไหนหนุ่มมีอะไรมาป้อนมั่งฮะ ไม่ใช่นี่อันนี้ขอมาของก่อน โอ้โห ไอ้หนุ่มลุงไม่มีอะไรเลยนะ โกหกโอ้ของดีทั้งนั้นเลยอุ้ย obsidian เฮ้ยเอามา obsidian หายากหายาก นี่โอเคเก็บ obsidian ไว้ แล้วก็เอากรอบมาใส่ตัว เอาอันนี้ลองมาไว้ตรงนี้ โอเค กลายอยู่ดีก็กลายเป็นคนดี ขอบคุณมากนะลุง ไอ้ลุงอะมีอะไร ปิดประตูอัดหน้าผมอะฮะ ปิดประตูอัดหน้าผมอะปิดประตูอัดหน้าผมเหรอ คิดว่าคุณเป็นใครฮะ วิขนมปังเอาขนมปังมาก่อนเลยขนมปังนี่ของดี ชึบ อันนี้อะไรอโนแมปอโนแมปมาทำไม โอ้ ในหมู่บ้านโอเคทิ้ง อะไรฮะเขียนอะไร แล้วนี่นายคิดว่าใครนายเป็นใครฮะวัวมายืนกลางแจ้ไม่กลัวฉันน่ะ วิกลัวเลยงานเขาละไม่น่าขอโทษครับลุง โอ้บ้านนี้ไม่เหมือนไม่มีอะไรสินะ ไม่เป็นไรจะปล้นให้ได้ ขอบคุณ วิขนมปัง เดี๋ยวไม่ได้ดูทาง โอเคไม่มีขอบคุณมากนะจ๊ะลุงผู้ใจดีทั้งหลาย ส่วนระฆังเตือนภัยเอามา วินกยุง แง้ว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 ร้องเป็นแมวเลยฮะ โอ้อันนี้อะไรลุงบ้านเล็กจังโอ้ผมสงสารลุงไม่มีอะไรให้ขโมยละ ไปเถอะไปเถอะ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยอ๋อนกกระจอก ไม่ใช่นกกระจอกอีมู โอ้บ้านลุงก็เล็กเหมือนกันนี่ตั้งใจสร้างบ้านเล็กๆไหมผมไม่ขโมยไม่ได้ขโมยอะไรใช่ไหมเนี่ย ไหนอะครับคำว่าน้ำใจน้ำใจน้ำใจอยู่ไหน เอาไหมโอ้ขโมยของขนาดนี้แล้วยังจะมาถามคำถามบอกเอ้ยไม่ตอบเหรอฮะคุณลุงห้าวมากเหรอฮะห้าวมากเหรอเป็นใครฮะเป็นใครอย่ามาห้าวกับผมแถวนี้ลุงยังไม่ตอบอะไรเลยนะหนูพูดอีก โอ้ไม่อยากฟัง ทำไมเรากลายเป็นคนแบบนี้ ไอ้นี่อะไรร้องทำไมฮะร้องทำไมร้องทำไม ร้องทำไมฮะอีมูอ่ะอีมู เชื่อว่าอีมูรถเก่ามากเลยฮะ มีข้าวจังนะ มาดิมาดิโดดอ่ะโดดได้ก็คิดว่าจุกเก่งมากเหรอ ไหนวะเอา อะไร เออไม่ดอบด้วยเยี่ยม อุ้ยหงอุ้ยน่ารักจังเลยตีแม่ง
นี่ก็เหล็กสินะงั้นเราก็ต้องมาเอาเหล็กไป เพื่อที่จะทำดาบหินเราต้องมีหินเอ้ยไม่ใช่เหล็กพูดผิดเออนั่นแหละหินนะถูกแล้วเดี๋ยวคนดูงง
อุ้ยกวางน้องกวางตีมามาดี อีมูนเหรอ แกไม่ดรอปอะไรฉันไม่สน โอเคมนุษย์เงินอุ้ยกิ้งก่าไม่ต้องคิดบทแล้ว ไอ้น้องกิ้งก่าน้องน่ารัก ไม่อยากจับอยากเลี้ยง โอ้เลี้ยงไม่ได้ช่างมัน เลี้ยงไม่ได้ครับเลี้ยงไม่ได้อุ้ยน้องดรอปเนื้อโอ้ดีเลย คนที่มีคุณค่า โอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้เราพักตรงนี้ก่อนละกันโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ EP 1นะครับรอ EP 2นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ มันไม่ต้องแปลกใจผมเล่นตามธรรมชาติตัวเองครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย